มาพี่น้อง ยายสมสิพามาเก็บใบยะนาง ยายสมสิเก็บยะนางไปแกงหน่อไม้กินเที่ยง ยะนางก็ปลูกไว้ใกล้ๆ มือนี่แหละพี่น้อง ปลูกไว้ใกล้ๆ มือ เด็ด เด็ดแบบนี้เลย พ่อใหญ่ตู้ลาวเก็บลาวบ่เด็ดเด้พี่น้อง ใบยะนางนี่เราต้องเด็ด หรือว่ามีกรรไกรมาหนีบเนาะ ยายสมก็บ่ได้พกกรรไกรมา อันนี้ต้นหญ้านี่นี่ ต้นหญ้า คันเฮาเด็ด คันเฮาตัด เพิ่นก็สิแตกกิ่ง แตกแหนงแบบนี้พี่น้อง นี่ เฮาก็จะได้มีใบยะนางกินไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ เฮาเด็ดออกจั่งซี้เลยพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่ตู้ลาว ส่วนมากลาวจะเป็นคนเก็บ บ่แม่นยายสมเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยแตก พู้นเพิ่นสิไปแตกอยู่เทิงยอดๆ พู้นพี่น้อง เฮาบ่ได้เอากรรไกรมา เฮาก็บ่ได้เด็ดนะ เฮาก็บ่ได้อันนี้หนีบเนาะ เอากรรไกรมาหนีบเอาพี่น้อง ใบยะนางของเรา ปลูกไว้ใกล้ๆ มือแนวนี้แหละ มันจั่งค่อยกินง่าย แต่ว่านำไฮ่นำภูน่ะมีอยู่เด้พี่น้อง ที่เขาเกิดเองนะ บ่อึด คันเฮาไปดงไปป่าเนาะ แต่ว่าเรา ในเวลาเฮาสิกินตินบ่ทันการ เฮาก็ต้องเก็บมาปลูกไว้ เดี๋ยวยายสมสิมาดึงหญ้าออกนำหมู่นี้อยู่ เดี๋ยวให้ฟอร์มร่างกายให้พร้อมก่อน อยู่ข้างล่างมีแต่ใบแก่ๆ ใบแก่ๆ นี่มันสิ เวลาเฮายอง เวลาเฮาเอาไปปั่นมันก็สิเขียว ซุมื้อบ่มีดอก แทบสิบ่มีคนยองยะนางเด้พี่น้อง มีแต่เขาปั่นเอา ทันสมัยมากๆ อย่างเช่นยายสมนี่ล่ะ ผู้หนึ่งสิบ่ยอง เพิ่นเอิ้นยองยะนางเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้สิแกงหน่อไม้นี่ โอ้ย นั่งยองยะนาง แกงหน่อไม้ แกงขี้เหล็ก แต่ซุมื้อนี้บ่ยองจ้า ปั่นเอา ทันสมัยมากๆ เลย ไปจ้าพี่น้อง คิดพ้อว่าพ่อใหญ่ตุ๊ลาวเก็บไปละเที่ยวหนึ่ง ในตู้เย็นยังกำส่ำนี่ล่ะ พอแล้วจ้า แกงหน่อไม้กันเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ